สวัสดีครับ ผม di5trotion นะฮะ แล้วเราก็มาอยู่ในเกม Resident Evil The Revelations นะฮะ ก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องระหว่างภาค 4 กับภาค 5 แต่จริงๆ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาคหลักสักเท่าไหร่นะฮะ โอเคเปิดมายัง <laughs> นะฮะ ก็ เอาคร่าวๆก่อนนะฮะ ก็คือ จิลเนี่ยได้รับภารกิจให้ไปตามหาคริสที่หายตัวไปนะฮะ ซึ่ง จริงๆ แล้วคริสก็ไม่ได้หายตัวไปไปไปมาๆมันเป็นการวางแผนที่ซ่อนซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกมมันดีกว่า โอเค เดี๋ยวพอดีเคยเล่นจบมารอบหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่รอบหนึ่งดิหลายรอบ <laughs> เดี๋ยวผมจะ new game ใหม่ให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ก็ auto save โอเคครับ ตามนั้นแหละ new game ขอเล่นเป็น normal แล้วกัน เพราะรู้สึกว่า Infernal เล่นไม่ไหว นะฮะ โอ้ <coughs> เวลา6 นาฬิกา
Hey, Jill.
เฮ้ย จิว โอ้ อะไรวะ เจออะไรเข้าครับ เจอเรือจอดอยู่กลางมหาสมุทร
Incredible.
เหลือเชื่อ
The Queen Zenobia.
The Queen Zenobia เหรอ
This thing is lucky to be afloat.
Take us around. Let's find a boarding point.
แล้วมันมาจอดอยู่กลางมหาสมุทรได้ยังไงครับ โอ้ลัมเบลเลอร์ ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะว่านี่ไม่ใช่ไททานิกนะครับผม <laughs> นะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะบอกไว้ก่อน <coughs> ขึ้นเรือแล้ว เฟิร์ช
It's been 94 minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
เวลาผ่านไป 94 นาทีแล้วหลังจากที่สัญญาณของคริสและเจสสิก้าหายไปแต่จะ
But the interpolation from the last known coordinates puts them
ตามหา ได้จากพิกัดของพวกเขาล่าสุดจาก
Right here on this ship.
บนเรือลำนี้ ถ้าเสียงจิลแมนไปก็ขออภัย เอาละครับก็จากตะกี้ ปืนมีอะไรบ้างมีแต่ปืนพกนะจากตะกี้ก็ เรา ขาดการติดต่อจากคริสและเจสสิก้านะประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว94นาที
You okay?
สัญญาณล่าสุดเนี่ยอยู่บนเรือนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยว
I might be able to shoot it off.
ต้องยิง ไม่ยิงไม่ได้อะ ปับ กดจ้วงมีดกดแล้วอะลืมละ อ๋อใช่ นี่ไงจะได้ไม่เปลืองกระสุนโอเคครับลืมไปหมดเลย <laughs> ผมบอกได้เลยว่าภาคนี้ค่อนข้างหลอนนะฮะ
It's been abandoned for a while.
นี่มันน่าจะล้างมาสักพักแล้วนะฮะ ไม่ใช่ล้าง <laughs> ด้วยว่า อาบาดอนเนี่ยคือ ไม่มีคนมาสักพักแล้วประมาณนี้แหละ
No signs of life.
ไม่มีสัญญาณผู้รอดชีวิตเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีอะไร รู้สึกอะไรสักอย่างว่ามีอะไรอยู่แถวนี้โอ้โห
What happened?
ชิบหายนั่น คืออะไร
I don't think we're alone.
โอ้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะครับ ตัวอะไรวะ เขาบอกว่าผมเคยเล่นมาแล้วเนี่ยผมจะอาจจะไม่ค่อยสะดุ้งเหมือนท่านผู้ชมที่แบบว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะ ไปแบบเรื่อยๆนะฮะ นั่นสนุก เฮ้ย กดดูได้ไหม โอ้ช่างแม่ง <coughs> มีอะไรอยู่แถวนี้ไหมเปิด นี่ครับสมุนไพรนะฮะ Green Herb ภาคนี้เนี่ยมีแต่ Green Herb นะฮะ อย่างเดียวเลยใช่ โอ้ย นี่ขนาดเคยเล่นมาแล้ว <laughs> ปะโถ เดี๋ยวเขารู้หมด ว่ากลัวผี โอ้ แต้มเลยกระสุน เอาถอยไปดิครับ นี่ห้องครัวหรือว่าอะไรเนี่ย ฟึด
Parker, give me a hand here.
Parker ขอมือ หน่อย
Sure, no problem.
อ๋อได้ไม่มีปัญหา ฮึบ เฮ้ยเจอปืนว่ะ
I got something.
เฮ้ยฉันเจออะไรบางอย่าง
I think it's a gun.
ฉันคิดว่ามันเป็นปืน แล้วยังไง
Give me a sec.
ขอเวลาสักครู่ เอาฮะ คุณนึกสภาพเอามือล้วงส้วมนะฮะแต่เนี่ยแม่งหนักกว่าส้วมประมาณ2 เท่า <laughs> โอ้โห เฮ้ย
So, it's not Chris.
ดูเหมือนจะไม่ใช่คริสนะ เฮ้ย นั่นดวงตาของใคร แอบดูตูดจิว เอาเฮ้ย ยึดโด มาแล้วอ้าว ขอยิงแขนก่อนครับแขนดิ ปล่อยไว้ปล่อยไว้ ชก เฮ้อ เรียบร้อย เสียงแหบๆมั่งก็อย่าว่ากันนะ
This explains our missing crew.
นี่น่าจะเป็นเหตุผลว่า
This is not good.
ทำไมคนบนเรือถึงหายไป ไม่ดีเลยนะ เนี่ย
Where are you, Chris?
คริสเธออยู่ไหน อย่าถามกูกูก็ไม่รู้ <laughs> ตอนที่1 Into the Depth
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures.
แสงแดดและความงดงามของ ชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน หนึ่งในที่ที่สวยที่สุดของโลก มัน ใช้เวลา
It took a full 11 years to finish constructing the world's first Aquapolis, the floating city of Terra Grigia.
ร่วม 11 ปีใน การสร้างเอโคโปลิสที่แรกของ โลก เมืองลอยน้ำแห่งเทราเกรเชีย
A sustainable metropolis
การพัฒนาที่ยั่งยืนของมหานครที่เชื่อมกับพลังงานโซลาร์
operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies.
เมทริกขนาด ใหญ่ที่เชื่อมต่อกับเทคโนโลยีสีเขียวตัวล่าสุด
Never before had solar energy been used to supply power to an entire city.
ไม่เคย มีการใช้ พลังงานโซลาร์ เพื่อรองรับกับ เมืองขนาดใหญ่มาก่อน
But in 2004, Veltro, a terrorist group opposing the city's development,
แต่ในปี 2004 เวลโท รกลุ่มผู้ ก่อการร้ายได้คัดค้านการพัฒนาของเมืองนี้และได้ปล่อยอาวุธชีวภาพ
launched a bioterrorist attack. They not only released a virus, but also several creatures known as bioorganic weapons, further complicating the situation.
พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ แพร่เชื้อ ไวรัสเท่านั้นแต่ ยังรวมถึงสัตว์ประหลาดอีกหลายตัวที่รู้จักกันเป็นอาวุธชีวภาพสร้างความโกลาหลมากยิ่งขึ้น
This launched one of the worst tragedies the world has ever seen.
นี่นับว่าเป็นโศกนาฏกรรม ที่เลวร้ายที่สุดที่โลกเคยเจอมา
The FBC, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U.S., was called in to direct efforts to contain the attack.
FBC องค์กรต่อต้านการก่อการร้ายอาวุธชีวภาพชั้นแนว หน้าของโลก ดำเนินการภาย ใต้การอุปถัมภ์ ของสหรัฐ ได้มีความพยายามโดยตรงที่จะจำกัดวงการโจมตี
The BSAA,
BSAA หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายอาวุธชีวภาพ
a counter-bioterror NGO, which operates independently of the interests of any one country,
NGO องค์กรอิสระที่มีผลประโยชน์ ร่วมกับทุกๆประเทศ ได้ไปสังเกตการณ์เพื่อช่วยเหลือ FBC
went in as observers to assist the FBC.
ได้ตระหนักในทันทีทันใดและปฏิบัติขั้นเด็ดขาด
Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself.
สำนักงานใหญ่ในประเทศออกคำสั่ง ให้ใช้โซล่า พลังงานเมทริกของเมือง ทำลายเมืองตัวเอง สื่อข่าวทั่ว โลกเริ่มได้กล่าวขาน
Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terragrigia Panic.
ถึงอุบัติการณ์ครั้งนี้ว่า ความกลัวแห่งเทอราเกรเชีย
Following the incident,
หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น FBC ก็ได้ประกาศความสำเร็จในการสลายกลุ่มผู้ก่อการร้ายนามว่าเวโทร
the FBC announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro. It is now 2005,
และตอนนี้ก็ปี 2005 แล้ว
and a sense of calm and security is finally returning to the people.
สัมผัสแห่ง ความสงบ และความปลอดภัยก็ได้กลับคืนสู่ประชาชนอีกครั้ง
But, as you can see,
แต่ตามที่ท่านได้เห็น
the lost city of Terragrigia remains inaccessible,
เมืองที่สูญสิ้นของเทรากริเชียก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้
the silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world.
ความเงียบและ ภาพที่ติดตาจากการคุกคามอาวุธชีวภาพ ของผู้คนทั่วทั้งโลก โอเคตะกี้ก็เป็น ข่าวย้อนหลังนะ อ้าว สองคนมากันแล้ว
Ah, there you two are. O'Brien,
โอเบ รนปกติ
you don't normally join the fray.
คุณไม่ได้มาลงสนามนี่
Well, my doctor told me I need exercise.
ก็ หมอของผมเขาบอกว่าต้องออกกำลังกายมั่ง ผมสันนิษฐานว่า
I assume you all know that the FBC has cordoned off the entire area.
พวกคุณทั้งสองคนคงรู้แล้วว่า FBC นั้นได้ ปิดทางการจราจรทั้งหมดของพื้นที่
However, in the past few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up.
นี้ อย่างไรก็ตามประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมามี หนึ่งในซากลึกลับได้ถูกล้างออก ไปผมคิดว่า FBC ไม่น่าจะปกปิดซากอะไรใหญ่ๆได้
I guess the FBC couldn't cover up a mess this big.
ใคร ก็ตามที่รู้ว่าเกิดอะไร
Anyone who knows what happened here is going to put two and two together.
ขึ้นที่นี่ต้องมาต่อจาก 2ชิ้นรวมเข้าด้วยกัน
And that's why I've sent the BSAA
นั่นคือ เหตุผลว่าทำไมผมถึงส่ง BSAA มาสืบสวน
in to investigate. Did you pick up your new equipment from Quint?
นายเอาเครื่องมือชิ้นใหม่ของนายมาจากควินแล้วหรือยัง
The
อ๋อใช่
Genesis something.
เจเนซิสหรืออะไรสัก อย่าง
Is that its name?
นี่ใช่ชื่อมันหรือเปล่า
You didn't bother to read the manual, did you?
ไอ้นี่คือมึงไม่ได้ อ่านคู่มือมาเลยใช่ไหม
No.
อ๋อยังแต่ฉันเอามาด้วยนะเผื่อฉุกเฉิน
Just in case.
จะ
I hope you read quickly,
กูหวังให้มึงอ่านมาเร็วๆนะเพราะมึงต้องใช้
because you're gonna need it on your mission.
ทำภารกิจของมึงต่อ เฮ้ยจุ๊บเจอแล้วนี่ไง
Yeah.
เคนี่เป็นคู่มือของ Genesis นะฮะเป็นเครื่องที่เราจะใช้ ในการค้นหาสิ่งของต่างๆนู่นนี่นั่นไม่อ่าน <laughs> นะโอเค ตอนนี้ก็
Ah, look at this mess.
เดี๋ยว
<laughs> Oh, they're rotted to hell.
ขอเคลียร์ก่อน โอเค เอ็กซ์เดนเล็กน้อยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ เราได้รับหน้าที่ให้มาตรวจสอบ พื้นที่นะตรงนี้เดี๋ยว กดอะไรวะกูลืมอ๋อโอเค
I'm getting something from inside it.
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading. Scan the carcasses on the beach and send me your data.
ปาบเก็บกระสุนก่อนนะฮะ ปาบ โอเค เก็บกระสุน การงานไม่ค่อยสนใจ อาบ นี่หมดไปแล้ว3กระสุน นี่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
It moved!
I not only
เออ
I kind of figured that. Don't worry, we're on it.
ยังไม่ตาย แหมไอชิบหาย
After Raccoon City, this must be a cakewalk.
I suppose. So why'd you quit the FBC for this outfit?
I wanted to be more involved. I wanted to fight.
I see you two are okay. Continue the investigation, but proceed with extreme caution.
ฟึดเฮ้ย อะไร ตรวจสอบต่อไปฮะ ตรวจสอบ นกได้ไหม
Use the samples to run an analysis.
โอ้โหเยดโดเต็มหน้า
Ugh, that smell. Must have ruptured from gas.
Christ, what a mess.
เต็มหน้าเลย มีตรงไหนวะ นี่ไง ชึบ โอเคครับ มีสัญญาณเหลืองๆกระพริบกระพริบนี่มันต้องมีอะไรแถวนี้ นี่ไง เฮ้ยระเบิด โอเค ไม่มีเหรอวะ นี่ไงครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันต้องอยู่แถวนี้ นี่ไง เจอแล้ว ว้าว คือเครื่องนี้เนี่ย นอกจากจะไว้ ตรวจสอบเนื้อเยื่อ อ้าว เก็บไม่ได้ เต็ม นอกจากเอาไว้ตรวจสอบเนื้อเยื่อพวกนี้แล้วเอาไว้หาของที่ซ่อนอยู่ได้ด้วยนะ
Have enough data to run a complete analysis. Gather some more samples from the carcasses on the beach.
นี่เป็นข้อดี โอเคครับ ครบยังวะ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง นี่เปล่า นี่ฮะ โอเค ครบ เย้ หลังจากสแกนครบ 100% เราจะได้ยามา1เม็ดนะฮะ
I've collected enough samples.
Good. Get them to me ASAP. There you are.
อยู่นั่นเอง ทำดีมาก
Nice work.
ไม่มีอะไรน่าสงสัย
No doubt about it.
เลยศพ
These corpses show signs of viral infection.
ห้องนี้บ่งบอกว่าติดเชื้อไวรัส และ ผมเดิมพันว่ามันไม่มีความบังเอิญที่พวกเขาจะผ่านเขตกั้นของ FBC
And I bet it's no coincidence they came through the FBC's blockade.
Well, we did all we can.
เราก็ทำทุกอย่างที่เราทำได้ แล้วตอนนี้ก็
Now, we wait for the results to come back from HQ.
รอผลตอบกลับจากศูนย์บัญชาการแล้วกันนะ
Huh? It's the emergency room.
อ๋อสายฉุกเฉิน
Yeah,
ฉันเอง
it's me.
ว่าไง
Uh-huh. What?
อะไรนะ
Yes, that's fine.
อ๋อ นั่นไม่ เป็นไรเดี๋ยวผมรับต่อช่วงนี้เอง
I'll take it from here. We'll have to speed things up.
พวกเราคงต้องทำมันโดยเร็ว เริ่มเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
Starting now. Uh-huh.
อือฮะ
Good.
ดี เข้าใจแล้ว
Get to it. Jill,
จิล พาร์เกอร์
Parker,
เธอทั้งสองยังคงต้องสืบสวนต่อ
you two are still on the case.
เกิดอะไรขึ้นครับ
What happened?
We lost contact with Chris and Jessica.
เราขาดการ ติดต่อจากคริสและเจสสิก้า
When?
เมื่อไหร่ ตอนไหน
How?
We're not certain.
เรายังไม่แน่ใจ ผมได้ส่งพิกัดล่าสุดของพวก
I've sent their last known coordinates to your terminals.
เขาไปให้คุณ สัญญาณของเขา
The signal was lost over the ocean.
หายไปใจกลางทะเล
I thought they were in the mountains chasing Veltro.
ฉันคิดว่าพวกเขาอยู่ บนภูเขาไล่ตามพวกเวโทรซะอีก
But judging from their position,
แต่จากตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ พวกเขาน่า จะอยู่ที่
must be...
On a ship.
อยู่บนเรือ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่
I'll go back to HQ, take charge of the search and rescue.
ฐานคอย รับผิดชอบหน้าที่การค้นหาและ การช่วยเหลือ
You two will be my eyes out there.
พวกคุณทั้งสองจะอยู่ในสายตาผม
Yes.
รับทราบ โอ้โห โอเค กลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน นะ
Think these things got to Chris and Jessica?
I hope not.
ฉันหวังว่าไม่นะ
Hey, no one's saying Chris is dead.
เฮ้ย ฉันไม่ได้พูดว่าคริ สจะตายนะ
All right, then let's find him already.
โอเค งั้นเริ่มไปหาเขาได้แล้ว
You hear that? Was that the lock?
ได้ยิน อะไรไหม เสียงล็อกนั่นนะ
I'll check it out.
เดี๋ยวไปเช็คเอง
Okay, I'll see what I can find here.
โอเค เดี๋ยวฉันจะดูว่าทำอะไรแถวนี้ได้
Copy that.
บ้าง
I'll radio you if I pick up Chris's trail.
รับทราบแล้ว ฉันจะวิทยุบอกถ้าฉันเจอคริส โอเคครับ ตามหาคริส คริสหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ขาดการติดต่อไปประมาณ 90 กว่านาที ถ้ารวมตอนนี้แล้วก็ประมาณ100 กว่านาที ไม่มีทางไป ตัวตะกี้ ไม่รู้เรียกว่าอะไร <laughs> เล่นจบมารอบนึงก็ยังจำชื่อไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตามในเรื่องตรงนี้ไปแล้วเรื่อยๆนะฮะ โอ้ มีอะไรบ้างวะ ปั๊บ ฮึจึ๊บเช็คก่อนนี่ไง ปั๊บโอเค ได้กระสุนมา5นัด ขอบคุณ <coughs> เฮ้ยเสียงนี้มัน เฮ้ยโอ้ย ชิบหายแล้วโอ้โห ปล่อยกู โอ้ยเดินเสียงเสียงเดินเสียงเสียง ยิงแขนมันก่อนครับยิงแขนยิงแขน แขนมึงอะอยู่นิ่งๆไง เออนั่นแหละกูจะเข้าไปชก หัว ตาย เรียบร้อยอะไร อ๋อตู้ ล็อกเกอร์โอเคครับ ปั๊บสแกนก่อน เฮ้ยตรงนี้แถวนี้มีของนี่ไง อยู่ข้างหน้า นี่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  ชืบ อ๋อเล่นเกมภาคนี้ต้องหมั่นช่างสำรวจนิดนึงฮะ เพราะบางทีกระสุนตามทางมันไม่ค่อยมีให้เห็นนะมันบางทีมันจะชอบซ่อน ฉะนั้นเราต้อง เนี่ยหมั่นหานี่ไง ฟืบ โอเคครับ เปิดดูซิเจออะไรไม่มี มีแถวนี้มีนี่ไงอีกแล้ว อยู่อีกด้านหนึ่ง โอเคมีอะไรไหมตรงนี้ไม่มี ล็อก ประตูล็อก ล็อก เฮ้ยเสียงกรี๊ด มีคนรอดชีวิตแล้วไม่รู้ใครอ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ ไม่ โอ้โห กำโดนแดก เดี๋ยวกูไปเคลียร์มึงแป๊บนึง ปืนมีอยู่กระบอกนึง โอเคครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มีระเบิดไหมขอขว้างไม่มี ดีมาก ยิงแขนยิงแขนดิยิงแขน เออนั่นแหละ ไปก่อน เอ้ย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เออ อ้าว อ้าวตายแล้ว
Jill, what's going on?
จิวเกิดอะไรขึ้น
I found a survivor.
ฉันเจอผู้รอดชีวิต
The BOW's got her, though.
BOW ได้ตัวเธอ เธอคือใคร
I'm still trying to piece that together.
ฉันก็ไม่รู้ว่าใครนะฮะรู้สึกจะไม่รู้จักนะฮะ มีเจเนซิสเหมือนกันด้วยนะครับเดี๋ยว หรือเปล่า ขอ สแกนพวกนี้ก่อนโอเคแล้วเอาเจเนซิสสำรวจเธอ นี่ ได้อะไรมากุญแจครับ
Parker, I couldn't find anything out on the woman, but I did find a key.
ปาร์เกอร์ฉันไม่เจออะไรเลยแต่ฉัน เจอกุญแจ
Copy that. Hold on to it. We just might need it.
โอเคเข้าใจแล้ว <coughs> ปรับเติมก่อนครับเราก็ เก็บกระสุน รู้สึกตอนนี้จะแบกได้แค่30นัด ชืด <coughs> โอ้ไอ้เหี้ย โทษ <laughs> จัดต่อยหน้าทีนึง โจ เขาเรียกเตะไอ้เบิร์ดไม่ได้เรียกต่อย หลุดสแกน ครับ สแกนไปเรื่อยๆ ครับ
I found Chris.
ฉันเจอ คริส
Make your way to my location.
มาที่ตำแหน่งของฉันโอเคไปแล้วครับกูกำลังไปครับเปิดได้ไหมเยสเปิดได้ ห้องนี้มีอะไรไม่มี มีระเบิด โอ้โห ทำไมมาเรื่อยๆเลยวะเอาอีเสียด กูขอพื้นที่ก่อน เดินเร็วจังวะ โอเคเข้าไปเตะหนึ่งที ฮึด โอเคครับ มาเฮ้ยในห้องนี้มีของ นี่ไง โอเค อ้าวของเต็ม มีอีกไหม นี่ไง ครับ ครับเต็มฮะ มีอีกไหม มีอีกเหรอ นี่ไง โอเค โอ้ <laughs> โอ้ มีแต่กระสุนปืนพกแม่ของมีอยู่อย่างเดียวด้วยทำใจครับ เปิดได้ปะเนี่ยไม่ได้อีก โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปหา Parker ก่อนนะฮะ โอ้โห โอ้โหพี่โอ้ยอย่ามาจูบกู โอ้โหหายหน้าแดงแล้ว โอ้โห แดกกัน ไอ้ห่า ห้องก็แคบ สแกนโอเคครับ มีอีกไหมเนี่ย โอ้โหมาอีก ยัง เอาไปเอ้ย จะเดินเข้ามา อือหือ โอเคได้ยาแล้วครับ1 เม็ด โอ้โห ขยันออกจริงๆเลย สงสารกูมั่งไหมเนี่ย ไอ้เสียดมา เตะมัน แกนะฟูช ห้องนี้มีของไหมไม่มี ซึบ กลับไปหา Parker ก่อน Parker อยู่ไหนโอเคใกล้ละ โอ้ยตกใจชิบหาย
Come on, we gotta help Chris.
มาแล้วเราต้องไปช่วยคริสนะเปิดประตู
Chris!
คริส
Chris?
คริส อ้าว อ่ะ What the fuck
What is this?
นี่มันอะไรกัน
Oh, great.
โอ้เยี่ยม ชิบหายแล้ว มันคือกับดักครับ
It's a trap!
หายแล้วมันคือกับดัก อือหือใครวะเนี่ย ฮะ
It's time you learned the truth,
ถึงเวลาที่ต้องเรียนรู้ความจริงแล้วคุณวาเลนไทน์
Miss Valentine.
โอ้ เจ็ดโด โอ้จบตอนที่1นะฮะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว โอ้ดูสกอร์ก่อนอ๋อได้ S งะ นะโอเคเดี๋ยว เราจบตอนที่1ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อในตอนที่2นะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับตกลงแล้วคริสสายไปไหนแล้วตกลงนี่มันเรื่องอะไรกันแน่นะฮะ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าทุย ลิ้นพัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ